แม่ทำอะไรหนูหือ
กินยาค่ะลูกก็หนูกินข้าว
แล้วทำไมต้อง
กินข้าว
เอาผ้ามาพันหนูอ่ะ
ก็เป็นน้องน้อยไงยามก็จะหกใส่เลยน้องน้อย
เดี๋ยวน้ำเชื่อมน้องโบจะอ้วนไหมมี่
อ้วนดูแล้วไม่ต้องกินยาก็อ้วนอยู่แล้วเก๋นะอีโบ อันนี้ของน้องโบนะคะ
ของหนูอะมี่
ของน้องโบค่ะเดี๋ยวพี่นุ่นอย่าเพิ่งแย่งน้องนะ อย่าเพิ่งคนเก่ง
พี่นุ่นนี้ของหนูนะอย่าเพิ่งแย่ง
อย่าเพิ่งพี่นุ่นนะชอบกินของน้องโบ
ทำไมพี่นุ่นก็กินของหนูอะมี่
เพราะของน้องโบอร่อยไงคะลูก เดี๋ยวแม่เตรียมให้ก่อนมาลูกมา อันนี้ของพี่เจนกับ ของ พี่นุ่นนะคะ แอตลาสแคทสูตรไก่นะคะอันนี้สูตรไก่ ผสมปลาแซลมอนและผักในเยลลี่โอ้โห อ้าว ทำไมน้องโบไปกินของพี่พี่ไปกินของน้องโบนะคะลูก
เพราะหนูหิวไงหนูนอนเหนื่อย
นอนเหนื่อยกันซะด้วย เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ เอาลูกอ่ะนี่มีไอ้นั้นลูกไอ้นั้นด้วยนะคะเนี่ย
ลูกอะไรเหรอมี่
เมล็ดอะไรนะ
ช่วยล้างเจ้า
ถั่วลันเต๋าลูกอ๋อไม่เต๋าแล้วถั่วลันเตากลม
หนูจะได้กินผักอะ
<laughs> เป็นผักค่ะเป็นผักน้องนุ่นเขาก็ชอบกินแล้วก็มีอันนั้นด้วยค่ะแครอทด้วยเนาะ นี่ของน้องโบอันนี้นะคะ น้องโบชอบ
แม่ทำอะไรหนูหือ
กินยาค่ะลูกก็หนูกินข้าว
แล้วทำไมต้อง
กินข้าว
เอาผ้ามาพันหนูอ่ะ
ก็เป็นน้องน้อยไงยามก็จะหกใส่เลยน้องน้อย
แล้วแต่งตัวหนูทำไมอ่ะ
เป็นน้องน้อยไงยามก็จะหกใส่บอกหนูสิเหนียวสิ มาดิ
เดี๋ยวแม่ก็เช็ดดิ
เหนียวปากแกนั่นแหละ
เอาเลย
อ๋อมาน้องเบลกินยา น้องโบไม่สบายเนาะกินวิตามินค่ะวิตามินที่คุณหมอให้มาเนาะ ก็จะทำให้หายหวัดนะคะลูก หมดนี่แหละค่ะลูกเนาะเดี๋ยวได้ไปนอนกัน ตอนเช้าก็นอนกันแล้วลูกๆอ่ะ
เดี๋ยวน้ำเชื่อมน้องโบจะอ้วนไหมมี่
อ้วนดูแล้วไม่ต้องกินยาก็อ้วนอยู่แล้วเก๋นะอีโบ
แม่ชมหนูเหรอ
มีอะไรก็ไปกินของพี่ก็หมดน่ะนะคะ <laughs> ตะหมกเหลืองหมดเลยน้องโบแม่ ตะหมกเหลืองกินยา เอาลูกอ่ะ นิดเดียวนิดเดียวครับนิดเดียวพอแล้วลูก
เมื่อกี้แม่ก็พูดอย่างเงี้ยแม่บอกนิดเดียวมาหลายรอบแล้ว
อีกนิดนิดจริงๆนิดจริงๆอ่ะกินน้ำหน่อยลูก <laughs> ถอยจะตกอันนี้แล้วลูกอ่ะ อ๋อพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะท้องจะแตก
ไม่เร็วๆหนูง่วง
ท้องจะแตกท้องจะแตก กินน้ำก่อนหรอกกินน้ำนิดนึงนิดนึงนะคะ
นิดอีกแล้ว
โอ้ นิดเดียวไง พอแล้ว พอแล้ว มาไปกินยาก่อน แล้วจะไปหาคุณหมอนะ ดีๆก่อนลูก พี่เจนดีๆก่อนลูกโอ้พี่เจนกินให้น้องดูสิคะ เพราะพี่เจนกินเก่งที่สุดเลยโอ้พี่เจนดีกว่าน้องโบอีกว่ะ
ทำไมพี่จริงเข็มเดียวยาวเลยอะ
<laughs> แม่ก็รีบไงเพราะว่าพี่เจนเขา <laughs> จะไปจู้จี้อะไรเขาแรงไม่ได้เดี๋ยวได้กินน้ำก่อนลูกเจนกินน้ำก่อนค่ะน้ำก่อนนะคะ
พี่เจงลูกเดียวจบเลยเหรอ
เดียวจบเลยค่ะป๊าเรียบร้อย
โอ้เก่งไงพี่เจงเก่งไง
เจนก็เก่งอยู่แล้ว <laughs> ถ้าเป็นคนเก่ง
หนูต้องปรบมือให้พี่เจนไหมอย่างเงี้ย
ตบมือสิคะน้องโบ
กับคุณแอครักแคทค่ะที่ส่งขนมส่งอาหารมาให้หนูกินอร่อยอร่อยหนูชอบมากค่ะ
ค่ะอร่อยมากเลยแอตลาสเค้กอาหารสูตรลูกแมวนะคะ
ลูกแมวถูกใจนะคะ
ลูกแมวถูกใจเลยวัน
ถ้า FC อยากซื้อก็ไปซื้อตามหนูได้
ซื้อที่ไหนคะ
ซื้อที่เพจเอ็กลักแคทถ้าบอกว่ามาจากเพจซุปตาหน้าแมวเขาจะมีส่งลดให้พิเศษ
เท่าไหร่คะ
10%
10% ของเดือนนี้ใช่ไหมคะ
ภายในเดือนนี้นะคะ
ในเดือนนี้ค่ะรีบไปซื้อกันนะคะ
ค่ะ
ของอร่อยก็ต้องบอกต่อใช่ไหมคะลูก
บอกต่อค่ะ